อ๋อฮัลโหล โมชิโมชิ ฮัลโหล อะไรนะ จะพุ่งมาฉันอย่างนั้นเหรอ โว้ ว่าไง โอเค เออมีคำเตือนมูมีมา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 โอเคเป็นภาษาญี่ปุ่นนะก็อ่านไม่ค่อยออกเหมือนกันนะ โอเค ลองปล่อยมือแล้วกันปวดแขน อืมเหมือนหน้าเราจะอยู่ในห้องที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะ อ๋อ ตอนนี้ก็เวลาที่ประมาณ ห้าทุ่มห้าเก้านะก็ห้าทุ่มครึ่งแล้วนะ โอเค แล้วยังไงต่อ อืม แบตฉันก็เหลือน้อยแล้วสิฉันก็ต้องไปโทรหาญาติซะหน่อยนะ แปลมั่วนะไม่ต้องไปสนใจผมนะก็แค่แปลมั่วนะ <laughs> โอเคคงใกล้เวลาแล้วสินะ โอเค ยังไงต่อ โอเค หืม ใครโทรมา อ๋อนี่ปะ อ๋อฮัลโหล โมชิโมชิ ฮัลโหล What the fuck ใครมาร้องเพลงแถวนี้ ดูรอบๆก่อน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ อือฮึ ขนาดเล่นตอนเช้าเนี่ย ก็ยังแบบใจสั่นอยู่เลยนะ อืม นั่นเป็นเสียงอะไรนะฉันก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยนะแถมยังร้องเพลงด้วยนะเออเออเออ ขวดตกเหรอ อ่า นั่งไงต่อ อะไร อืมเอาเอามีคนโทรมาอีกแล้ว ลองโทรสิ กดสิ ไม่ถึงเขากดฮัลโหลโมชิโมชิ อีกแล้วเหรอ ไปประกวดไมค์ทองคำไหมน่าจะดีนะ <laughs> เสียงเพราะขนาดนี้ What the fuck เอาปิดเลย โอ้ อ้าว ฮัลโหลเบอร์ สีแดงแล้ว What the fuck เอาสวัสดีครับ จะจะทำอะไรนะ จะพุ่งมาฉันอย่างนั้นเหรอ โว้ ว่าไง สวยจังเลยครับฟู <laughs> เออตีสองแล้วเหรอเนี่ย เจอ ใคร ใครมาเคาะ วะ เดี๋ยวหาไม่เจอแล้ว อ๋อ มีคนโทรมาเฮะ เจอ โอ้โห โอ้โหยันแดยำเพียบเลย อะไรครับเนี่ย ไม่กดโทรแล้วโอ้โห โอ้โหโอ้โห ว้าว ฮัลโหลฮัลโหลโมชิโมชิ เดี๋ยวนะ วะ ว้าว What the fuck เยอะ โอ้โห ลาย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 ว่าญี่ปุ่นอุ้ย เว้อ น้ำมัน ชิคาโนโกะ ใช่หรือเปล่า ชิตาโนโกะว้า เออ อะไรกันเนี่ย หลอนไปหมดแล้วเนี่ย ขนาดเล่นตอนเช้าเนี่ยยังหลอนเลย